สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านงิ้วสูง
เราจะพาไปชม สุขาดีมีความสุข ไปกันเลย
นี่คือห้องน้ำหญิง
นี่คือห้องน้ำชาย
ว้าว น่าใช้จริงๆ สุขาดี มีความสุข เพราะมี 5 ส
1 สะอาด 2 สะดวก
3 สบาย 4 ถูกสุขลักษณะ
5 สวยงาม
สุขาดี มีความสุข เย้
สุขาดี มีความสุข นโยบายใหม่ พลิกโฉมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่าย นักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียน สุขอนามัยดี ป้องกันโรคภัย สมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่ อนาคตสดใสไทยก้าวไกล ห้องน้ำสดใสไทย
ตั้งแต่ได้รับโครงการสุขาดีมีความสุข หนูรู้สึกชอบ และก็รู้สึกดีใจมาก เพราะใช้สะดวกและมีกลิ่นหอมทั้งสะอาด และสวยงามมากค่ะ
สุขาดี มีความสุข สุขใจทุกคน สุขาดี เรียนรู้ได้เต็มที่ อนาคตสดใสก้าวไกล
ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 5 และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มอบโครงการสุขาดีมีความสุขให้กับพวกหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย